ทำเอาคุณแดนและเด็กๆ ทึ่งกับการกระทำแบบนี้ของคนไทยมาก ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่พวกเขาก็ให้โดยที่ไม่คิดให้คุณแดนประทับใจมากกับพฤติกรรมช่างสงสัยของคนไทย เมื่อซื้อผลไม้ในราคา หนึ่งร้อย บาท
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเซลสาราอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูก็จะพาทุกคนนะคะไปดู ความรู้สึกนะคะของฝรั่งนะคะที่มาประเทศไทยครั้งแรกแล้วตกหลุมรักประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวอูจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าอะไรที่ทำให้ชาวต่างประเทศนะคะ หรือฝรั่งนะคะ ตกหลุมรักประเทศไทยนะคะทุกคนก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ต้องขอฝากทุกคนที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของอูด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะว่าชาวต่างชาตินั้นนะคะจะรู้สึกยังไงกับประเทศไทย ประเทศไทยจะมีอะไรนะคะที่ทำให้ชาวต่างชาตินั้นประทับใจนะคะแล้วก็หลงรักประเทศไทยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ยังประเทศไทยครับ เมื่อถึงประเทศไทยในเช้าวันแรกพวกเขาเริ่มต้นที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง โดยการซื้อกาแฟมาสองแก้ว จากนั้นก็ไปที่ตลาดเพื่อหาอาหารเช้าให้กับเด็กๆ ระหว่างที่กำลังเลือกซื้อผลไม้อยู่ในตลาด ก็ได้มีชายเสื้อเหลืองคนหนึ่ง เดินเข้ามาพยายามพูดคุยกับเด็กๆ คุณแดนบอกว่าชายคนนี้เขาพยายามถามฮันน่าว่าทำไมถึงมีผมสีแดง และถามโนแลนว่าชื่ออะไรพอคุณแดนบอกว่าชื่อโนแลนชายคนนั้นก็เดินออกไป ทำให้คุณแดนประทับใจมากกับพฤติกรรมช่างสงสัยของคนไทย เมื่อซื้อผลไม้ในราคาหนึ่งบาทเรียบร้อยแล้ว ทั้งห้าคนก็เดินผ่านมาเจอร้านขายขนมครกโบราณ คุณแดนบอกว่าขนมครกโบราณคล้ายกับคัสตาร์ด มันอร่อยและหวานมาก เด็กๆก็ชอบมันและ enjoy กับการกินขนมครกแบบสุดๆคุณแดนบอกว่าการมาประเทศไทยการสื่อสารเป็นอุปสรรคที่ยากที่สุดสำหรับทุกๆที่ที่เขาเคยไป แต่ว่าคนไทยก็เป็นมิตรและเป็นกันเองมาก แม่ค้าถึงแม้จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่พวกเขาก็ช่วยเหลือดีมากๆ แม่ค้าจะถือเงินไว้ในมือแล้วบอกให้เขาจ่ายเงินเท่าจำนวนที่ถือไว้ เขาแค่จ่ายตามจำนวนที่แม่ค้าบอกแค่นี้ เขาก็ได้ของที่เขาต้องการมันเยี่ยมมากระหว่างเดินกลับคุณแดนก็เจอเข้ากับร้านขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง คุณแดนบอกว่าถ้าเขาเจอเนื้อเสียบไม้เขาจะหยุดซื้อให้ได้ จากนั้นพวกเขาก็มาแวะนั่งทานข้าวเหนียวหมูปิ้งริมทางกันอย่างอร่อย เด็กๆกินเก่งมากและชอบอาหารมื้อนี้สุดๆ จนคุณแดนหัวเราะและบอกว่าพวกเขาชอบประเทศไทยอยู่แล้ว และอาหารมันก็อร่อยมากๆ เด็กๆชอบมันมากจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทาง มุ่งหน้ามาที่พักใหม่ที่จองไว้ คุณแดนบอกว่านี่คือการพัก hotel ครั้งแรกของเขา และเขาก็มีความคิดว่าเขาจะได้เตียงที่ซ้อนกันสองชั้น และต้องใช้ห้องน้ำรวมร่วมกับคนอีก สิบห้า คน แต่เมื่อเขามาถึงที่พักมันก็สร้างความประทับใจให้กับเขามาก ห้องที่ได้มันกว้างมาก ห้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน และมีเตียงขนาด king size ขนาดใหญ่ มันกว้างขวางมากจริงๆ และเด็กก็ตื่นเต้นกับห้องพักของพวกเขามาก ที่พักที่เขาได้วันนี้ คุณแดนบอกว่าเขาจ่ายเพียงแค่ราคา ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้น และราคานี้ก็รวมอาหารเช้าสำหรับทุกคนแล้ว เยี่ยมไปเลย และตกเย็นพวกเขาก็ได้ออกมาที่ตลาดเพื่อทานอาหารเย็น คุณแดนบอกว่าเขาไปซื้ออาหารมาทานกันหลายอย่างมาก และหนึ่งในนั้นมีสิ่งที่เผ็ดเกินกว่าที่พวกเขาคิดไว้ เขาไม่ได้ซื้อน้ำเอาไว้เลย และจู่ๆก็มีชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาพร้อมกับขวดน้ำในมือ และเอาน้ำมาให้เขา พอเขาจะกลับไปซื้อ ชายคนนั้นก็ยังให้ดื่มฟรีอีกแก้ว คุณแดนบอกว่าเขาพยายามจะจ่ายเงินแล้ว แต่ชายคนนั้นก็ปฏิเสธตลอด ทำเอาคุณแดนและเด็กๆทึ่งกับการกระทำแบบนี้ของคนไทยมาก ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่พวกเขาก็ให้โดยที่ไม่คิดอะไร นี่คือคำพูดที่โนแลนกำลังอธิบายให้คุณแดนฟังว่า ชายคนนั้นถามเขาถึงสองครั้งว่าเขาเผ็ดไหมหิวน้ำไหม
Like, he gave us two rounds of water.
That's two rounds of water.
And we just walked up and he was like, "Here, here."
และวันต่อมาคุณแดนก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำที่สวนน้ำ พวกเขาใช้เวลาทั้งวันในการเล่นน้ำคลายร้อน เด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน คุณแดนบอกว่าเขาชอบสวนน้ำที่นี่ และลูกๆของเขาก็ชอบมาก อีกทั้งที่นี่มีพนักงานคอยดูแลและรักษาความปลอดภัยอยู่หลายคนด้วยกัน ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น และพนักงานก็ช่วยดูแลลูกๆของเขา ทำให้เขามีเวลาสวีทกับภรรยาสองต่อสอง และได้ผ่อนคลายระยะหนึ่ง แต่คุณแดนกับเจสสิก้าก็มีความสุขได้ไม่นาน เพราะจู่ๆเด็กๆก็โผล่มา ทำให้เวลาสวีทของทั้งสองคนมันจบลง วันต่อมาคุณแดนก็พาเด็กๆมาเที่ยวชมพระบรมมหาราชวัง และวัดศรีรัตนศาสดาราม คุณแดนบอกว่าที่นี่คือสถานที่ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งที่เขาเคยเห็น เขาไม่เคยเห็นงานฝีมือที่ทุ่มเท และปราณีตอะไรแบบนี้มาก่อน มันน่าทึ่งมาก และเด็กๆก็ดูตื่นเต้นกับงานประติมากรรม เหล่านี้ จากนั้นพวกเขาก็ได้มานั่งเรือไปยังตลาดน้ำตามที่ตุกๆแนะนำ คุณแดนบอกว่าทีแรกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะนั่งเรือ แต่คนขายพูดเร็วและขายเก่งมาก เขาจึงตัดสินใจพาเด็กๆมานั่งเรือชมวิว และหาอะไรทานที่ตลาดน้ำ แต่ดูเหมือนว่าโชคจะไม่ดี เพราะเมื่อพวกเขามาถึงทุกร้านก็ปิดหมดแล้ว คุณแดนบอกว่า เขาได้ไก่แค่ไม้เดียวที่เหลือให้เด็กๆทานเท่านั้น พร้อมกับบอกว่าเขาคงต้องไปหาอาหารที่อื่นทาน และถึงแม้ว่าร้านขายอาหารที่นี่มันจะปิดแต่ก็โชคดีที่เขาได้มาเห็นอะไรแบบนี้
อืม
เขาเห็นคนแก่ที่อายุเยอะแล้วแต่ยังคงทำอาหาร พายเรือ และทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของพวกเขาเอง เขาคิดว่าคนแก่เหล่านี้เท่มากและน่านับถือจริงๆ และวันต่อมาคุณแดนก็ได้ซื้อทัวร์เพื่อไปเที่ยวในกรุงเทพอีกวัน แต่แล้วทัวร์ที่เขาได้มาก็พาพวกเขามาที่เดิมในที่ที่พวกเขามาเมื่อวาน แต่มันก็มีสิ่งที่แตกต่างออกไป เพราะหลังจากที่ได้ชมพระราชวังแล้ว ในทัวร์ก็ได้พาพวกเขาไปดูการแสดงรามเกียรติ์ต่อ ซึ่งการแสดงรามเกียรติ์นั้น คุณแดนบอกว่าเด็กๆชอบมาก ระหว่างที่ทำการแสดงเด็กๆทั้งยิ้มและหัวเราะไม่หยุดเลย จากนั้นครอบครัวคุณแดนก็ได้ใช้เวลาอยู่ในกรุงเทพอีกหลายวัน และวันหนึ่งคุณแดนต้องออกไปที่ร้านซ่อมโน้ตบุ๊กเพื่อให้ช่างดูโน้ตบุ๊กของเขาที่มีปัญหา แต่ระหว่างทางคุณแดนก็ได้เจอกับเรื่องราวสุดประทับใจ คุณแดนบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งช่วยจูงมือคนแก่ข้ามถนน โดยผู้หญิงคนที่ช่วยไม่ได้เป็นอะไรกับหญิงชราคนนี้เลย เธอก็แค่ช่วยหญิงชราข้ามถนนเท่านั้น จากนั้นผู้หญิงคนที่ช่วยหญิงชราก็เดินข้ามถนนกลับมา และมันไม่จบแค่นั้น เพราะหญิงชราคนนั้นยังคงได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงอีกคน และต่อด้วยผู้ชายอีกคนที่คอยให้ความช่วยเหลือเธอ คนไทยให้ความช่วยเหลือและเคารพผู้สูงอายุมากๆ และนี่ก็คือเรื่องราวสุดประทับใจที่ทำให้คุณแดนและครอบครัวตกหลุมรักประเทศไทยตั้งแต่วันแรกที่มาถึง จากนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ และคนไทยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปของคุณแดนกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ขอบคุณคุณแดนมากที่ตระหนักถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆในประเทศไทย ที่ต้องใช้ใจที่ละเอียดอ่อน เพื่อตระหนักถึงสิ่งที่ละเอียดอ่อน หลายคนอาจมองข้ามแต่คุณสังเกตเห็น และแชร์ให้โลกได้รับรู้สำหรับวิธีดูแลผู้สูงอายุแบบไทยๆ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในแคนาดา แต่ฉันมาจากประเทศไทย ฉันดีใจมากที่พวกคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่นั่น ฉันว่าคนไทยใจดีและเป็นมิตรมาก ฉันแนะนำเพื่อนชาวแคนาดาไปที่ประเทศไทยหลายคน และทุกคนก็มีประสบการณ์ที่ดีที่สุด และบางคนก็มีกำหนดกลับไปที่นั่นทุกปี ปัญหาการเดินทางช่างเป็นเที่ยวบินที่ยาวนาน แต่ตราบใดที่คุณไปถึงที่นั่น มันคุ้มค่า
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะชาวต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยนะคะ ทุกคน ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าประเทศไทยอ่ะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างมากที่แบบ อ่าชาวต่างไม่ว่าจะเป็นชาวอ่าฝรั่งเศสหรือคนลาวหรืออ่าคนจากประเทศไหนอ่ะมานะคะก็เขาก็จะตกหลุมรักที่ประเทศไทยนะว่าจะเป็นที่อ่าคำว่าประเทศไทยอ่ะคนไทยอ่ะใจดีนะคะคนไทยมีน้ำใจนะคะอาหารไทยอร่อยอ่าแล้วก็ความสวยงามของประเทศไทยนะคะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นอ่าส่วนส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้คนต่างประเทศนะคะตกหลุมรักประเทศไทยนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนอ่าประเทศไทยคนไทยก็คือใจดีนั่นแหละค่ะทุกคนก็เหมือนที่เราเห็นในคลิปนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าครอบครัวเดียวกันหรือจะไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันหรือจะไม่ใช่แบบคนรู้จักด้วยซ้ำอ่ะหรือแค่แบบเห็นหน้ากันครั้งเดียวแต่ว่าแบบเห็นอ่าว่าอีกคนนึงอ่ะมีปัญหาต้องการความช่วยเหลือก็คือเข้าไปช่วยเหลือนะคะโดยที่อีกฝ่ายนึงก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือนั่นนะคะทุกคนอันนั้นคือน้ำใจของคนไทยนะคะที่ทำให้ชาวต่างชาตินะคะประทับใจแล้วก็หลงรักคนไทยแล้วก็ประเทศไทยนะคะทุกคนก็อูก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่ครอบครอบครัวนี้นะคะที่ตกหลุมรักประเทศไทยนะคะแล้วก็อ่าชอบในประเทศไทยอูเชื่อว่ามีหลายๆคนมากๆที่ไปอ่าที่แบบไปอ่าเที่ยวประเทศไทยแล้วก็หลงรักประเทศไทยชอบประเทศไทยนะคะอ่าคนลาวก็เช่นเดียวกันนะคะมีคนลาวหลายๆคนที่ไปไปเที่ยวประเทศไทยแล้วก็แบบตกหลุมรักในความสวยงามของประเทศไทยนะคะของพัฒนาของประเทศไทยแล้วก็ความมีน้ำใจของคนไทยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปของอูจนมาถึงตอนนี้นะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่คอมเมนต์ให้กำลังใจอูตลอดไม่ว่าอูจะทำคลิปอะไรนะคะอ่าทุกคนก็คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้อูอยากให้อูอะไปเที่ยวไปสัมผัสประเทศไทยด้วยตัวของอูเองนะคะอูต้องกราบขอบขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมอูมาตลอดนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย